ฟังแล้วปลื้มเมื่อชาวต่างชาติพูดถึงประเทศไทยแบบนี้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติเมื่อดูหนังไทยเรื่องแสงกระสือ ความคิดเห็นแรก ฉันเพิ่งดูหนังเรื่องนี้และบอกได้คำเดียวว่าตอนจบน้ำตาซึม ฉันรักหนังเรื่องนี้มากจริงๆ และการผสมผสานระหว่างความโรแมนติกกับสิ่งเหนือธรรมชาตินั้นช่างเหลือเชื่อ ความคิดเห็นต่อมา สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับหนังสยองขวัญของไทย ไม่ว่าเรื่องแรกจะสับสนหรือหาคำตอบไม่ได้มากสักเพียงใดในหนังในตอนแรก ทุกอย่างก็ถูกอธิบายไว้อย่างดีในตอนท้าย และฉันก็รู้สึกพึงพอใจเสมอเมื่อได้ดูพวกเขา ความคิดเห็นต่อมา ฮ่าฮ่า หนังเรื่องนี้มันสะท้อนถึงเฟรนด์โซนได้ดีที่สุดครับ ขอโทษนะเจ แต่ต้องยอมรับว่าเขียนได้เก่ง ฮอลลีวูดจำเป็นต้องเรียนรู้จากคนเหล่านี้ในการเขียนภาพยนตร์ ความคิดเห็นต่อมา เพิ่งดูผลงานชิ้นเอกนี้จบไป การผสมผสานระหว่างความสยองขวัญและความโรแมนติกทำได้ดีมากสปอย น้ำตาซึมตอนจบจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเพิ่งดูหนังและฉันรักมันมาก เรื่องราวสำหรับฉันเป็นเรื่องใหม่ มีทุกสิ่งที่ถูกต้อง นักแสดงที่ใช่ การวางจังหวะที่ถูกต้อง การให้คะแนนที่ถูกต้องและอื่นๆ มันคาดเดาไม่ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก เมื่อดูหนังบวกกับการแสดงที่ยอดเยี่ยม มันเป็นหนังที่ดี ฉันรักมันมาก ความคิดเห็นต่อมา ฉันเกลียดหนังเรื่องนี้เพราะมันทำให้ฉันร้องไห้ ความคิดเห็นต่อมา สยองขวัญที่ดีที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมา เป็นหนังที่เศร้ามากเพิ่งดูจะเอตายทรายตายเท่านั้นที่น้อยรอดแต่เอาจริงเอาจริงเป็นหนังที่เศร้ามากๆ ความคิดเห็นต่อมา ในอินโดนีเซีย สัตว์ประหลาดตัวนี้ชื่อคาเอง ความคิดเห็นต่อมา ดู20กว่ารอบก็ยังเจ็บ ความคิดเห็นต่อมา โอ้พระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าทำไมหน้าอกของฉันถึงเจ็บขนาดนี้ มันระเบิดในอกของฉัน ฉันไม่เคยเศร้าขนาดนี้มาก่อน ฉันไม่มีแฟนเก่า ฉันไม่มีแฟน ดังนั้นทำไมมันเศร้าจัง ขอบคุณผู้กำกับ ฉันหวังว่าคุณจะมีสุขภาพที่ดีด้วยวิธีนี้ ทำวิดีโอที่สวยงามด้วยวิธีนี้ คุณทำให้ฉันร้องไห้จริงๆ เชื่อฉันสิ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเห็นการอธิบายละครไทยเรื่องนี้ด้วย และมันก็มีอารมณ์มากในตอนจบที่น้ำตาของฉันไหลออกมา เรื่องราวความรักสุดน่ารักของโนบายเอนไซ ความคิดเห็นต่อมา เรื่องราวที่บีบหัวใจจริงๆ สยองขวัญแต่น่ารัก ฉันรักเรื่องราวความรักทุกประเภท ความคิดเห็นต่อมา 30 นาทีสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ฉันร้องไห้ ทั้งหมดคือความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีมุมมองภาพยนตร์ไทยเรื่องแสงกระสือนะคะที่ได้รับคำชื่นชมอย่าง สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลานะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องคอมเมนต์ไทยด้วยนะคะ